สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพร จะมา ลงหวยนะคะ วันที่ หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่ง มิถุนายนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆเรามาดู งวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดับบนทุกหลักนะคะ งวดที่แล้วนะคะ วรรณพร ได้ที่เลขห้าค่ะ หวยออกนะคะ หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม ค่ะ ล่างออก เก้าเก้า ค่ะเพื่อนๆ ดับบนทุกหลักนะคะ งวดที่แล้ววรรณพรให้ไว้ที่เลขห้านะคะ บนออก หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม นะคะ ดับบนทุกหลักก็ผ่านนะคะ ดับคู่บนค่ะดับคู่บนมี ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์แปด ผ่านค่ะ หนึ่งสี่ ผ่านค่ะ สองหนึ่ง ผ่านค่ะ สองสี่ ผ่านค่ะ สามสี่ ผ่านค่ะ เก้าห้า ผ่านค่ะ เด่นบนนะคะ วรรณพรให้ไว้ที่ สาม กับ เจ็ด รอง หก กับ เก้า นะคะ หวยออก เก้าศูนย์สาม นะคะ เข้าที่เลขสามค่ะ เข้าที่เลขสามนะคะ เลขเจ็ดไม่มาค่ะ เลขรอง หก กับ เก้า มาที่ เลขเก้าค่ะ มา สาม กับ เก้าค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะ วรรณพรให้ไว้ที่เลขหก หวยออก เก้าเก้า นะคะ ล่างหวยออก เก้าเก้า ค่ะ หก ก็ผ่านนะคะ ดับล่างทุกหลักค่ะ ให้ที่เลขหกผ่านค่ะ ดับคู่ล่างนะคะ ศูนย์หนึ่ง ผ่านค่ะ สองเก้า ผ่านค่ะ สามแปด ผ่านค่ะ สี่ศูนย์ ผ่านค่ะ สี่เจ็ด ผ่านค่ะ และ ห้าหก ก็ผ่านค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งมีสามตัวมี ห้า เก้า เจ็ด นะคะ อ่า ก็เข้าที่เลขเก้านะคะ เลขเก้ามาค่ะ วิ่งบนนะคะ มีเก้ากับเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขเก้าค่ะ ส่วนวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างล่างออก เก้าเก้า นะคะ ห้าไม่มาค่ะ เข้าที่เลขเก้าเหมือนกันนะคะ เรามาลุ้นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกับเพื่อนๆ วันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดับบนทุกหลักนะคะ ได้ที่เลขห้าค่ะ งวดนี้บนนะคะ ดับคู่บนมีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สามเก้า สี่สาม หกสอง หกเจ็ดค่ะ เด่นบนมีแปดกับสองค่ะ เลขรองศูนย์กับเจ็ดค่ะเพื่อนๆ ดับล่างทุกหลักนะคะ ดับล่าง ดับล่างงวดนี้ได้ที่เลขสองค่ะเพื่อนๆ ดับคู่บนค่ะ ได้ที่ศูนย์ ดับคู่ล่างนะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆ ดับคู่ล่างได้ที่ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ แล้วก็เก้าเก้าค่ะ เลขวิ่งนะคะ งวดนี้ได้มาห้ากับแปดนะคะ เลขห้ากับเลขแปดนะเพื่อนๆ อ่าวรรณพรก็ วิ่งบนนะคะ วรรณพร ให้ดับไว้ที่เลขห้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือเลขแปดตัวเดียวนะคะ ส่วนวิ่งล่างนะคะ ล่างนี้นี่ห้าเด่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า แปดนี่ก็ ก็เด่นอยู่นะคะ แต่ว่าจะลองเลขห้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ งวดนี้เลขวิ่งมีห้ากับแปดค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้หวยจะออกอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ